สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ 1. เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe 2. เปิด Facebook ครับผมไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม 3. ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผมและติด #EOK แจกทอง 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 sub 2 ไลค์3แชร์แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
ทัพนักบิดไทย สังกัดทีมยามาฮ่าไทยแลนด์เรซิ่ง ตี อนุภาพซามูล ต๋ง พีรพงษ์บุญเลิศ และเบิร์ต ประวัติยานวุฒิ ร่วมใจเป็นหนึ่ง ประกาศกร้าวโชว์ฟอร์มสุดแกร่ง ครองบัลลังก์แชมป์ Endurance รายการ Suzuka 4 Hour อย่างสุดเกรียงไกร สยบนักบิดซามูไรและกองทัพนักบิดทั่วเอเชีย ด้วยฟอร์มการขับขี่ที่เหนือชั้น กระชากคันเร่งรถแข่งคู่ใจ ยามาฮ่า YZF-R6 ลายธงชาติไทย หมายเลข 99 ทะยานเข้าเส้นชัยรับธงตาหมากรุกได้สำเร็จเป็นคันแรกผงาดยืนโพเดียมอันดับหนึ่ง พร้อมนำธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือดินแดนซามูไรอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยผลงาน 83 รอบในเกมสุดทรหด 4 ชั่วโมงเต็ม ซึ่งเป็นเกม support race ในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ Endurance ชิงแชมป์โลก รายการ Suzuka 8 Hour ที่สนามซูซูก้าเซอร์กิต ประเทศญี่ปุ่น ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ